เมื่อเรามารู้จักพระเจ้าเราได้บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณพระเจ้าเองก็ปรารถนาอยากให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณการเป็นผู้ใหญ่นั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่ใช้การได้การถ้าเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณหลายครั้งพระเจ้าก็อาจจะไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่วันนี้จึงอยากจะแบ่งปันลักษณะความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณพี่น้องสัญญาณแรกของความเป็นผู้ใหญ่คือการมีความคิดอย่างผู้ใหญ่เริ่มต้นจากการที่เราเปลี่ยนความคิดการที่เราจะมีความคิดอย่างผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องมีเป้าหมายใหม่เราจะต้องมีหลักของการประสบความสำเร็จก็คือเราจะต้องมีสามมเมินอดีตมองอนาคตและเราจะต้องมุ่งปัจจุบันถ้าเราเคยเป็นพี่เลี้ยงถ้าเราเคยเป็นหัวหน้าหน่วยเป็นหัวหน้าแคร์และเราไม่ไปต่อเรามีแต่ความสำเร็จในอดีตถ้าแบบนี้ก็คือว่าเราไม่ได้คิดแบบผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณชีวิตฝ่ายวิญญาณมันจะต้องสูงขึ้นเอเมนนะพี่น้องความเติบโตขึ้นเราจะต้องถ่อมใจลงไม่ใช่เป็นคนหยิ่งฝ่ายวิญญาณเลิกถามแบบเด็กแล้วว่าเราจะได้อะไรจากพระเยซูแต่เราต้องถามกันว่าเราจะให้อะไรกับพระเยซูไม่เพียงแต่คิดแบบผู้ใหญ่ครับแต่คือต้องทำอย่างผู้ใหญ่ด้วยพระเจ้าอยากให้สิ่งที่เราคิดดีนั้นมันไหลลงมาในใจ head heart แล้วก็ต้อง hand คือทำด้วยดังนั้นเองเนี่ยหลักการชัดปฏิบัติอาจจะสอบตกบางคนการที่เราได้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรคือการที่เราได้เอาทฤษฎีในหัวมาใช้ในภาคปฏิบัติเมื่อก่อนเคยมุ่งมั่นอย่างไรรักษาต่อไปคือบางคนเนี่ยเริ่มแผ่วไปแผ่วบางช่วงไปแผ่วตอนแต่งงานบางคนไปแผ่วตอนมีลูกบางคนไปแผ่วตอนเรียนจบมหาวิทยาลัยมาแล้วไปทำงานอาการของผู้ใหญ่คือมีเสถียรภาพไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงอย่าสูญเสียความสัตย์ซื่อต่อพระองค์ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์พี่น้องจะต้องมีความคงเส้นคงวาเอเมนนะพี่น้องไม่เปลี่ยนไปตามอารมณ์ตามความรู้สึกนะครับรักษามาตรฐานฝ่ายวิญญาณไว้นี่คือการทำแบบผู้ใหญ่สัญญาณความเป็นผู้ใหญ่ไม่เพียงแต่คิดแบบผู้ใหญ่ทำแบบผู้ใหญ่และสิ่งที่สามพูดอย่างผู้ใหญ่พูดอย่างผู้ใหญ่ก็คือพูดออกมาจากชีวิตหมายถึงว่าชีวิตนั้นดังกว่าคำพูดเมื่อพี่น้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณเราก็เพียงแต่ให้คนเดินตามพระเยซูเหมือนที่เราเดินตามพี่น้องครับคริสตจักรยังไม่สมบูรณ์หรอกครับแต่คริสตจักรก็ควรที่จะเป็นสถาบันที่สร้างผู้นำที่เป็นตัวอย่างชีวิตเพราะถ้ามีตัวอย่างคนก็จะเดินตามได้ง่ายพี่น้องคำว่าคริสเตียนคือพระเยซูคริสต์น้อยๆให้คนได้เห็นพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรา